หลังจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นหญิงรอบรองชนะเลิศรุ่นไลท์เวทน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัม ระหว่างเจ้าแต้วสุดาพรศรีสอนดีจากประเทศไทย กับเคลลี่แฮริงตันจากประเทศไอร์แลนด์จบลง ผลปรากฏว่านักชกจากประเทศไทยครับรั้งตาไม่สำเร็จพ่ายไปด้วยคะแนน 3-2 เสียง ทำให้ไม่สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้ แต่การชกทั้ง 3 ยกครับค่อนข้างสนุกและสูสีกันมาก ผลการแข่งขันจึงสามารถออกได้ทั้งสองฝั่ง แต่ในเมื่อกรรมการตัดสินว่าเคลลี่แฮริงตันเป็นฝ่ายชนะ เราก็คงต้องยอมรับผลการตัดสิน ถึงแม้ในใจลึกๆผมว่าคนไทยที่ได้ดูถ่ายทอดสดทุกคน คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราน่าจะเป็นผู้ชนะมากกว่า แต่ถึงแม้จะแพ้ครับ แต่เราก็เชื่อว่าเจ้าแต้วได้ทำทุกอย่างเต็มความสามารถแล้ว หลังจากการแข่งขันจบลง เจ้าแต้วก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมวยสากลสมัครเล่นหญิงไทย ด้วยการเป็นนักชกหญิงคนแรกครับ ที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงในกีฬาโอลิมปิกได้ และถือเป็นเหรียญที่ 2 ของทัพนักกีฬาไทยในกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 ต่อจากน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์วัฒนกิจ ที่คว้าเหรียญทองในกีฬาเทควันโด หากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปต่อ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Friend Sport YouTube Friend Sport